เอาละค่ะ กลับมากับ Roller Coaster Tycoon ทรี Part ที่สี่ป่ะวะ เออเออนั่นแหละ part นั่นแหละ <laughs> โอเค ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ UPTOU ด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในเกมก็บอกไปแล้วเนาะ โอเค ซึ่งโจทย์ของวันนี้ก็คือการที่ทำให้มีรายได้หนึ่งแสนโห ใครมันจะไปทำได้ ดูดิตอนนี้เงินพันเจ็ดเองค่ะ แหม แล้วมาตอนที่ละอ่ะ Merry Go Round just to make อ้าว stop เหรอ อะไรอีกอะเจนว่าเครื่องเล่นนี้มันมันมันไม่ค่อยเขวปะช่างมาช่างมาด่วนมาด่วนเลยค่ะแหมมันไม่ได้อย่างนี้แน่เราต้องมาตรวจสอบ เราต้องมาตรวจสอบ <laughs> สนุกดีค่ะ อืม พื้นที่เหลือๆนี่เจนทำอะไรดีคะทำสระน้ำให้หมดดีไหมคือคือพื้นที่มันมันจะหมดแล้วจริงๆเนี่ยโอ้โหไม่นะ ฉันจะไม่ยอมจบ part buy land ได้ไหมอ่ะอ่ะทำไมมันซื้อไม่ได้คะ Tell me tell me บอกเจนทีค่ะ ว่าทำไมมันถึงซื้อไม่ได้ นี่หรือเปล่า กดตัวนี้หรือเปล่า กดตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยก่อนจะเจนจะซื้อเจนจะมาสร้างอะไรสวยๆให้ดูกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ไหนๆเราก็ไม่ได้เราเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว เจนจะมาทำอะไร <laughs> คนจิตใจซามเนี่ยค่ะ ขนเป็ดร่วงค่ะ ดูหมดตัวเลยค่ะเพ่คนใจซามหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ดูเอาไว้ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนเจ้าเป็ดน้อย อ่า เรียบร้อยค่ะ มา เรามาแกล้ง แกล้ง แกล้งเป็ดแกล้งอ๋อ โอ้โหโอ้โหเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าดึงได้ ดึงได้ ดึงได้ เอจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูเอาละกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะ สิ่งที่เจนจะทำให้ดูนะคะ อันนั้นแน่คนอื่นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคหน่อย อ่า อ่า ขึ้นเลย ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย อ่า อ้าวทำไมกดอะไรแล้วมันไม่ลงเลยเว้ย ทำเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ลงไปลูก เออ ลงไป เสร็จแล้วก็จะมีน้ำนะคะ ตรงนี้มีน้ำนะ แล้วก็มีน้ำตก อ่า บอกแล้วก็ได้ค่ะ มีน้ำตก อ้าว มันทำไงวะ อ้าว มันทำไงวะ Too narrow อ้าว เดี๋ยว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 สักครู่ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย ฉันต้องการเป็น เออ ฉันต้องการแบบนี้ เออ เอา เอางี้มาละกัน โอ้ เหนื่อยใจค่ะ อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ได้ ได้อยู่ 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 เสร็จแล้ว อ่า มันบอก มัน เขาอาจจะบอกว่าน้ำมันตื้นไปอะไรอย่างงี้เปล่า น้ำมันน้อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งทีนี้ถ้าน้ำมันน้อยใช่ปะ เจนจะทำเป็นแบบเยอะๆเลยนะ มันไม่พอสำหรับการทำน้ำตกนะ อ่า พอใจไหมคะ ประชดนะคะเนี่ย อย่างนี้เรียกว่าประชดรู้จักหรือเปล่า อุ้ยตายเสียตังค์ด้วยคุณพระ เสียตังค์สร้างแล้วก็เสียตังค์เอาองค์เอาลง อุ้ยเอายังไงดีวะ เอายังไงกับอันนี้ดีวะ เวรกรรม ลบมัน ลบมันได้ไหมเนี่ย ไม่นะ เราต้องทำอะไรให้ตัวนี้มีประโยชน์นะคะ ไม่ได้เลย เจนไม่ยอม เจนจะไม่ยอม เจนจะไม่ทน เฮ้อ ท้อค่ะ ท้อบอกตรง บ่องตรงเลยท้อ เนี่ยเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ในการสร้างไอ้นั่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามารอยอดตังขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาทำต่อกันค่ะ ระหว่างนี้เจนขอหาวิธีก่อน ว่ามันทำไม่ได้แหว แบบเซ็งมาก <laughs> ทำสระน้ำต่อก็ได้ <laughs> แบบจะร้องไห้ ไม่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  เอาชั้นล่างก็เอา เอาค่ะ เอาลงไป นั่นแหละ เอาไปเลย ชั้นล่างนะคะ โอ้ยมันอะไรมันยึกยักขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ต้อง ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยจริงๆ ขอโทษจริงๆ เจนว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วอ่ะ เออ ทำยังไงดี Animal should think about quit ไม่ต้องลาออก ฉันไม่ให้เธอลาออกนะ ขอร้อง สุดท้ายเจ้านายก็ง้อลูกน้องนะคะ อืม อืม เจนเอาเป็นอะไรดีอะตรงเนี้ย ทำไมเจนจะทำอะไรมันผิดพลาดไปหมดเลยคะวันนี้ เฮ้อ พื้นที่เต็มอ่ะ ฮ่าฮ่าเจนหาคลิปวิธีทำอะไรแล้วทำไมเจนหาไม่เจออะ เอาเป็นว่า ล้อเล่นค่ะ <laughs> แกล้งเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็เกือบจะเอาจริงนะคะ เออ เกือบจะเอาจริงเหมือนกัน เกือบจะ เกือบจะเลิกเล่นแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณที่ซ่อมให้ เอาเป็นว่าเรามาดูคนก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่ part นี้เป็น part สุดท้าย ทำไมมีแค่สาม part วะ เออ เอาเป็นว่าเรามาเยี่ยมชมบรรยากาศดีกว่าค่ะ เราไม่ทำแล้ว งงขอเลย มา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  ไม่กันนะคะ เอาเอาเลยค่ะ โอ้สนุกมากเอากดหัวด้วยเอา เอาเอาเข้าไปเอา กดหัวเอา มันไม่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 พอใจเอาหัวลงไปดิ <laughs> แบบหัวลงไปดิไม่พอใจค่ะ เอาเอากดเข้าไปโอ้ยเกลียดดู มาดูตัวนี้ดีกว่าค่ะทำอะไรนี่นี่แกล้งลิงแกล้งลิงแกล้งลิงโดนทับแม่งเลย นี่ค่ะเก็บกดเก็บกดสร้างอะไรก็ไม่สำเร็จอ้าวอ้าวทะลุเหรอคะ ทะลุทะลุได้ยังไงอ่ะไม่ได้อุ้ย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 โมโหเลย ทำไมทำไมมีปัญหา อะไรอะไรเนี่ยอะไรเอามีค่าตัวด้วยนะคะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเสียงปล่อยเสียงดังปล่อย นี่ก็จะตะโกนกันเลยเนี่ยนึกว่าอยู่ในห้องเรียน มาถ้าจะคุยกันดังสักขนาดนี้นะคะ ทำตลาดดีกว่ามา สุดท้ายเจ๊ก็ต้องยอมใจ ยอมใจท่านผู้ชม เพราะว่า อืมก็ไม่รู้จะจะทำอะไรอะเนาะ มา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 เจนยอมก็ได้ค่ะ แต่จะยอมใจแค่ part นี้ โอ้ยมันไม่มีอะไรให้สร้าง เออ มาต่อต่อ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่าโอเคค่ะ อ้าวอ้าวทำไมเปิดไม่ได้อ๋อเป็นแบบร้านขายอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ Frontier เป็นมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขายอะไรอ่ะขายอะไรอ่ะ vendor พนักงานที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเลยอ่ะโหดปะ อ่าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะลือนะ ทำไมมันเปิดไม่ได้จีน่าจะต้องเลือกอ่านี่ไงว่าขายอะไรก็ได้ใช่ไหม ไอศครีม swimsuit store บอลลูน เอ่อเบอร์เกอร์ drink เอ่อ เอาเครื่องดื่มละกันโอ้นี่ไงเครื่องดื่มเยอะแยะกว่านั้นตั้งเยอะ ติ๊กให้หมดเลยค่ะ เอาเอาขายไปลูกขายได้ยังอ่าขายได้แล้วนะลุง โอเคขอบใจมากค่ะลุง อ้าวเวรกรรม ซึ่งทีนี้เจนจะทำพื้นต่อจากตรงนี้นะคะ อ่าเรียบร้อย เป็นอ่าตลาดเล็กตลาดน้อยนะคะเผื่อคนหิวเผื่อคนอะไรก็ว่าไป นะคะ ตรงนี้นะคะแทนที่นึกเหมือนจะขายตัวหนังเนาะขายน้ำเออหาเดี๋ยวผู้ชายขายน้ำ <laughs> อ่าแล้วตรงนี้นะคะ ห้องน้ำนะห้องน้ำก็ต้องมีเนาะ ห้องน้ำตรงนู้นก็มีแต่ตรงนี้ก็จะเอาทำไมอ่ะมีปัญหาอ๋อเออ เจนละซิงนะคะ รายได้ไม่ไม่เท่าพอที่ควรนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องรอซีรีส์ใหม่ก็คือ The Sims สี่นะคะ ก็ไม่แน่ใจ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะคะพันกว่าบาท อืม คือตอนแรกมัน สองพัน ใช่ป่ะ ตอนนี้มาลดราคานะคะ ไม่รู้ว่ากว่าเจนจะซื้อเนี่ย ราคามันจะหายไปบ่ มามามา ระหว่างพูดพร่ำทำเพลง เรามาวางต่อกันดีกว่านะคะ แงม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  เอ่อ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเจนก็ชอบเกมแนวแบบมีเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าทีนี้เราเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไง เออ มันก็เลยแบบ อืม แบบ อืม เข้าใจใช่ไหมเออ พูดไม่ออก <laughs> คนดูบอกใครเข้าใจค่ะ ใครเข้าใจคุณ มามา อ้าว กดผิดค่ะ มา มีบิกินี่ให้ซื้อด้วยนะคะ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เออ <laughs> อ่า เอ ที เอ็ม ก็มีนะคะ กดตังอะไรอย่างงี้ ไม่มีตังก็ซื้อได้นะคะ ร้านนี้มันขายอะไรของเขาคะ อะไรอะ โดนัทเหรอ อะไร มันคืออะไรอะ ต้องรอคนเดินออกมา นี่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 มา มา มา เรามาดูสถานการณ์กันดีกว่าค่ะ ว่าขายอะไรกันไปยังไง อ่ะเนี่ยค่ะ น้ำจริงๆด้วย ขายน้ำทุกอย่างค่ะ ร้านยายขายทุกอย่างจ้ะ <laughs> ยายที่ไหนคะ หนุ่มหัวเขียวด้วยเนี่ย โอ้ ขายดีค่ะ ขายดี น้ำขายดี มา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  งั้นเอาอีกสัก อีกสัก อีกสักร้านนะคะ ทำไมมันต้องติดขัดด้วยวะ <laughs> อีกสักร้านค่ะ มา อันไหนเอ่ย มา ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนะ พวกแบบ ร้านใหญ่ขายทุกอย่างไง บอกแล้ว มีเบอร์เกอร์ค่ะ เดี๋ยวมีเบอร์เกอร์ทุกไซส์เลย ไม่ ไม่ขายค่ะ มี accessory พวก เอ่อ อะไรประมาณนั้นนะ Kids Umbrella เนี่ย ขายร่มนะคะ ตรง information นี่มันก็จะขาย map โห แผนที่ตอนแรกจะนึกว่าแจกนะ ขายด้วยเหรอคะ มาขายร่มนะคะ ซึ่ง เอ่อ เมื่อก่อนเจนเล่นจำได้ว่ามันมีฝนตกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าฝน ฝนมันไปไหนอะเนาะ เออ มันมีจริงๆนะคะ ฝนตกอะ พูดจริงๆ ว่าแบบถือร่มกันให้ไขว่เลย หายไปไหนไม่รู้อะ ฮึฮึฮึไม่เป็นไร เรา เรายอมคุณนะคะ โอ้โห กระดกน้ำกันให้เคว้นเลย วิ่งกันให้พล่าน Custom อ่ามา ขายอะไรอีกดีคะ เอ่อ ขาย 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 โปสการ์ดอะฮะ โอเค ก็ได้นะ มา มานี่มา โอเคยังอะ มีแต่ทางเข้าเลยนะคะ อ่า has been fixed อ้าว เดี๋ยวดิ อันนี้อยู่ไหนคะ อ่า ได้รับการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เจนจะมาบริหารนะคะ ซึ่ง เจนจะทำให้เครื่องเล่นทุกอันนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มีแบบ มี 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 มีอะไรวะ โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> แบบ เออ มีการแบบตรวจสอบที่ดี <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยมา เราต้องให้ช่างมาดูเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เริ่ม เริ่มขัดข้องแหละ นี่ถ้าเจนเกรงจังเลย ถ้าเจนไปเปิดเองนี่มันจะล่มจมไหมเนี่ย <laughs> เหลือตังค์พันกว่าบาท หาดิ ตอนนี้คนมีพันกว่าคนแล้วนะคะ เอาเป็นว่าพื้นที่เดี๋ยวเจนมาทำสระน้ำต่อกันละกันค่ะ ก่อนที่จะไปกันใน part สุดท้าย ไปจริงๆนะคะ พูดจริงๆ อ่า เจน ขอ โอ้โห เสียงคนอ้วกเอาอีกอย่างเลยค่ะ ท่านผู้ชม มาค่ะ ณ จุดจุดนี้นะคะ ฟินกันระเบิดระเบ้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันวางไม่ได้ โอเค เอาเป็นว่าเจนทำทางต่อเลยก็แล้วกันค่ะ เฮ้ ตังติดลบ <laughs> เจนว่ามันไม่น่าโอเคนะคะ อืม แค่ค่าพื้นอันเดียวยังวางไม่ได้เลยอะ เปิดก่อนไหม เปิดก่อนไหม เออ โห เจนละสงสารตัวเองว่ะ ท้อค่ะ ท้อค่ะ เฮ้ย ตังไม่ติดแล้วค่ะ ไม่ติดลบแล้ว ไม่ติดลบแล้ว สุด สุดแล้ว สุดแล้ว เอาตัง เอาตังเข้ามา <sighs> Not enough นะคะ ห้าสิบสองบาทนะ พื้นอันหนึ่ง อุ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ย รอตังค่ะ รอตัง เรียบร้อยค่ะ เจนทำทางเข้าให้แล้วนะคะ ผู้ใจดีมาอยู่แล้วตรงนี้นะ อ่า ตอนนี้ตังกำลังขึ้นถี่เลยค่ะ อ่า ห้าสองแล้ว ห้าสองยัง ห้าสองยัง ห้าสองแล้ว อ่ะ ห้าสองเรียบร้อยนะคะ โอเค เราได้จัดการทำทางเข้าทางออกให้คุณแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่า วันนี้นะคะ เจนขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามซีรีส์นี้มาอย่างดีนะคะ ก็ มันได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากติดตามตอนต่อไปนะคะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็ต้องมาติดตามเกมอื่นนะคะ เดี๋ยวเจนก็จะหา เกมมา cast อยู่นะคะ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ อ่า เท่าที่จะหาได้อะเนาะ โอเค มันว่าวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกด sub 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 subscribe ใครเอ้ย ใครให้ channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see ya later ค่ะ แม่เอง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  เสียงร้องทำไมมันมัน โอ้ ไปเถอะ เออ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย